ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลัดนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพิจิกประจำวันที่หนึ่งนะครับ จนถึงวันที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงนะครับ ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไป แต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้น และถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ชาวราศีพิจิกนะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับในช่วงของเดือนนี้นะครับ เดินดีแบบปังปุริเยจริงๆนะครับ เพราะไปอยู่ในภพเรือนที่ดีนะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับ ชาวราศีพิจิกมีดาวประจำตัวคือดาวพระอังคาร นะ ดาวพระอังคารณตอนนี้ปัจจุบันนี้นะครับนะในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้าสถิตอยู่ในเรือนของราศีกัน เราจะเรียกว่าตนุก็คือตัวเรา ไปอยู่ในเรือนของราภะที่แปลว่าโชคดีราบรื่นสะดวกโยธินรายได้สองรายได้สามจ็อบพิเศษจ็อบนอกนะครับนะก็หมายความว่าชาวราศีพิจิกหลายๆท่านนะครับช่วงนี้ก็ถ้าเราเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมีศักยภาพนะช่วงนี้เราจะเนื้อหอมนิดหนึ่งนะครับก็จะมีคนมานะครับ ทาบทามให้ไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นก็ว่ากันไปแต่แน่นอนครับการที่ตัวเราเองไปอยู่ในเรือนลาภะ ก็ขอให้เรานะครับนะพัฒนาเกี่ยวเรื่องของศักยภาพตัวเองนะครับเรียนรู้เกี่ยวเรื่องของช่องทางในการทำมาหากินนะครับในลักษณะต่างๆแล้วเราจะประสบผลสำเร็จอย่างดีนะครับนะถ้าเกิดช่วงนี้เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้เราได้อะไรราบรื่นสะดวกสะดวกนะครับนะก็ขอให้รู้ว่าเป็นอิทธิพลของดวงดาวนั่นเองนะครับก็ยินดีด้วยนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงให้ดวงดียิ่งยิ่งเข้าอีกนะครับนะเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอ้โห ได้ไพ่งูพันหัวนะครับนะโอ้โหอันนี้คือต้องบอกได้เลยนะครับว่าถ้าคนนะครับนะที่ทำเกี่ยวเรื่องของนะครับงานหลายๆทางนะครับก็จะบอกว่าช่วงนี้นะเป็นช่วงที่งานเยอะมากนะครับโอกาสต่างๆเข้ามาเยอะมากนะครับ แบบประมาณว่าเหมือนมีคนมาแย่งตัวนะเราเองทำอะไรเด่นทำอะไรเก่งนะครับนะความรู้ความสามารถเราก็จะผลักดันให้เราไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจช่วงนี้จะเนื้อหอมนิดนึงนะครับนะสีสนาคนะครับหรือพญาอนันตราชนะครับนะพันหัวก็คือพันเรื่องนะครับนะบางทีเราเองก็จะเป็นช่วงที่อยากจะทำนู่นทำนี่เยอะมากมายเลยนะครับก็พยายามนะเอาที่ว่าเป็นจริงได้นะที่สามารถทำได้เลยนะครับนะอะไรที่อยู่ต่อหน้าตอนนี้ที่พอทำให้นะครับเป็นเงินเป็นทองหรือแปลสภาพได้ให้ทำตรงนั้นก่อนนะส่วนอะไรที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่หรือเป็นโปรเจกต์ที่ต้องใช้เวลาก็นะครับเอาไว้ทีหลังนะตอนนี้เอาแบบใกล้มือไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ดวงชะตาเรานะครับนะอยู่ในจุดที่ดีนะครับและยิ่งได้ไพ่ นะครับนะใบนี้ด้วยนะครับยิ่งส่งเสริมนะฮะให้เราเจริญรุ่งเรืองนะครับในเรื่องของโอกาสนะที่มากมายก็พยายามรักษาโอกาสตรงนั้นไว้นะครับถ้าเกิดว่าเรามีศักยภาพอะไรนะครับคนเห็นคุณค่าก็อย่าปฏิเสธนะก็ลุยไปเลยนะครับนะคุณมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะครับนะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำนะมีช่องทางในการหาเงินหาทองได้เป็นกอบเป็นกำอันนี้ก็ ยินดีด้วยนะครับนะถือว่าโชคดีแล้วตัวเราโชคดีแล้วเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเรือนการเงินจะมาช่วยเสริมอะไรยังไงบ้างนะดาวเจ้าเรือนการเงินเรานะครับนะก็คือดาวพฤหัสบดีแน่นอนครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยตึงมือสำหรับชาวนะครับราศีพิจิกมานานและตั้งแต่วันที่พฤหัสบดีอยู่ในราศีเมษตั้งแต่วันที่สิบเก้าเมษายนนะครับนะปีหกหกแล้วนี่แหละ นะครับก็ยุ่งยุ่งวุ่นนะครับการเงินการทองชักหน้าไม่ถึงหลังนะครับมีปัญหาเยอะแยะนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบุตรหลานลูกหลานหรือการเสี่ยงโชคการลงทุนก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเนี่ยแหละพอสมควรแหละนะแต่ว่าจะหนักจะเบาอยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมเรามีดาวอะไรตั้งรับนะครับก็จะเป็นการขยายว่าเอาละเราจะมีปัญหาเรื่องนี้นะนะครับนะเอาละนะครับในเมื่อการเงินมีปัญหานะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะช่วยเสริมยังไงนะครับให้การเงินการทองของเราเนี่ยนะครับขยับดีขึ้นนะครับนะเรามาดูกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าอย่าประมาทนะนะถ้าพูดเรื่องการเงินจริงๆนะถ้าได้ไพ่ใบนี้เนี่ยนะครับนั่นหมายความว่า คือถ้าเอาเป็นรูปธรรมจริงๆนะเขาบอกว่าให้ตามรอยเงินเราเนี่ยหายไปจากอะไร นะโอเคถ้าเป็นลักษณะของรายรับรายจ่ายทั่วๆไปเราก็ยังโอเคนะเราก็ยังพอที่จะควบคุมได้นะแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะปัจจัยภายนอกเช่นคนอื่นเขาลำบากเดือดร้อนญาติพี่น้องวงศาคณะญาติเดือดร้อนเอาเงินเก็บเราไปหมดอะไรเงี้ยก็อันนี้คือส่วนหนึ่งนะแต่ไพ่ใบนี้นะครับเขาเรียกเป็นไพ่ไม่ประมาท คำว่าไม่ประมาทก็คือว่าการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของเรานั่นแหละ นะว่าเราหมดไปกับเรื่องอะไรเรื่องของที่มันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับนะเราก็ดูซิว่าเราลดได้ไหมบางคนเนี่ยหมดไปกับความอยากได้ต่างๆไม่ว่าจะซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นนะครับหรือหมดไปกับกินเที่ยวดื่มหรือหมดไปกับทำอะไรก็สุดแท้แต่นะเขาบอกว่าให้มองหาต้นเหตุหรือนะครับต้นสายของปัญหาเนี่ยนะครับคืออะไรแล้วก็แก้ไขซะเพราะไพ่ใบนี้แปลว่าไม่ประมาททั้งปวงตัวท่านเองเนี่ยเป็นถึงกษัตริย์ชักนรบนะครับนะถูกเนรเทศอยู่ในป่านานมากนะพอกลับบัลลังก์แล้วก็ไม่นั่งไม่เสวยสุขนะครับยังคงไม่ประมาททั้งปวงยังคงยืนยังคงถือธนูยังถือลูกธนูพร้อมทุกอย่างนะนั่นก็หมายว่าการเงินเราถ้าเราระมัดระวังตัวนะครับเราไม่ประมาททั้งปวงนะบอกได้เลยว่าการเงินการทองเราเนี่ยนะจะไม่เสียหายนะครับก็ลองดูนะครับว่าเราพอจะทำอะไรได้บ้างนะครับแน่นอนนะครับต้องรู้ก่อนว่ารายรับรายจ่ายเราเป็นอะไรยังไงนะครับเราถึงจะแก้ไขได้นะครับนะอ่ะต่อไป นะเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของความรักนะครับนะเรื่องของความรักเนี่ยนะครับนะดาวเจ้าเรือนความรักเนี่ยก็ต้องบอกว่านะครับก็คือดาวพระศุกร์นะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้นะครับในวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้านะก็ยินดีด้วยกับชาวราศีพิจิกนะครับที่ตัวของคุณเองจะประสบผลสำเร็จเรื่องของความรักอย่างดีเยี่ยมนะครับเพราะว่าดาวนะครับ เจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยไปสถิตอยู่นะครับในภพของสุภะนะครับแล้วได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับแน่นอนครับคันที่ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยไปอยู่ในภพดีเรือนดีก็แสดงว่าเราจะมีคู่ครองหรือมีคนคอยสนับสนุนนะครับนะไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะนะครับนะก็อยู่ที่ว่าเราเองกล้าเจรจากล้าพูดกล้าอะไรหรือเปล่านะครับแน่นอนครับในเมื่อปัตตานีเป็นสุภาพมีคนช่วยนั่นหมายถึงว่าคนลำบากหรือเดือดร้อนอะไรยังไงก็ลองปรึกษาเขานิดนึงนะครับเขาก็จะมีช่องทางให้นะครับสำหรับคนโสดนะครับคุณมีเกณฑ์มากๆนะครับที่จะเจอคนที่มีศักยภาพมีความเพียบพร้อมนะครับทั้งงานทั้งเงินนะครับแล้วก็หน้าตาทางสังคมนะเป็นจังหวะที่ดีแล้วมีเกณฑ์ที่เราจะเจอคนที่ถูกใจถูกสเปคนะครับถือว่าสมหวังนะผมมองว่าในสิบสองราศีเนี่ยนะครับชาวราศีพิจิกก็เป็นหนึ่งนะครับในราศีที่สามารถประสบผลสำเร็จในเรื่องของความรักได้เป็นอย่างดีนะอันนี้ยินดีด้วยนะครับนะเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูเสื้อไพ่จะเสริมยังไงนะให้เรื่องความรักปังปุริเยกว่าเดิมนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะนะครับได้ไพ่นะครับอัตนารีสวนนะครับอันนี้เขาเรียกว่าไพ่เสมอภาคนะนะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับนะไพ่เสมอภาคนั่นก็หมายความว่าความรักของคุณนะครับจะสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์เนี่ยอยู่ที่การให้เกียรติซึ่งกันและกัน นะครับนะแล้วก็เป็นการเสมอภาคกันทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะผู้หญิงครึ่งหนึ่งผู้ชายครึ่งหนึ่งนะครับนะก็หมายความว่าถ้าตัวเราเองจะมีคู่ครองหรือมีอะไรก็แล้วแต่นะครับให้เราเลือกคนที่หนึ่งเขาให้เกียรติเรานะครับแล้วก็ไม่ดูถูกดูหมิ่นหรือเหยียดหยามนะว่าเอาละฉันเป็นคนเลี้ยงดูเธอนะฉันให้เงินให้ทองฉัน support เธอนู่นนี่เธอต้องอยู่ใต้อาณาจักรอะไรเงี้ยมันถือว่าไม่ใช่นะนะครับถ้ามีคนเข้ามาลักษณะประมาณนี้ก็ถือว่านะครับความรักก็ไม่สมบูรณ์นะครับความรักสมบูรณ์คือต้องเสมอภาคไม่ว่าจะเป็นหญิงไม่ว่าจะเป็นชายนะเราดูนะเห็นปะนะครึ่งหนึ่งนะครับนะเป็นผู้ชายครึ่งหนึ่งเป็นผู้หญิงนะนะนั่นหมายความว่าความรักทุกสิ่งทุกอย่างนะหรือปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณนะตอนนี้ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่คือคุณไปละลาบละล้วงนะครับสิทธิส่วนบุคคลนะครับหรือไม่ให้เกียรตินั่นแหละปรับปรุงถ้าเราอยากจะได้คู่ครองหรือแฟนนะครับกลับมานะครับรักกันเหมือนเดิมคุณต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะอย่าคิดว่าเราเองนะครับเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับเราเป็นคนหาเงินและเราจะไปเอ่อเขาเรียกว่าข่มเหงจิตใจเขาอันนี้มันก็ไม่ไม่ไม่ใช่นะครับนะถ้าเกิดว่าบางทีเนี่ยบางทีคนเขาไม่มีทางไปนะเขาก็ทนนะแต่พอเขามีทางไปปุ๊บเนี่ยเขาไปเลยนะอันนี้ต้องระมัดระวังนะไพ่เป็นการบ่งบอกว่านะครับตัวเราเองนะครับมีเกณฑ์ที่จะเจอคู่ครองนะครับที่นะครับให้เกียรติเรา มีเกณฑ์ที่จะเจอคนนะครับที่พร้อมที่จะนะครับไปด้วยกันทุกเรื่องนะอันนี้ถือว่าโอเคแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ตามนี้ก็อาจจะอยู่กันไม่ยืดนะก็คือ ในเมื่อเรารู้แล้วเนาะก็พยายามปรับปรุงปรับนิสัยนะครับให้ให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วชีวิตความรักคุณจะนะครับสมบูรณ์และก็มีความสุขสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับนะเอาละนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับนะเรามาดูนะครับในเรื่องของการงานนะครับเหงื่อจะจะเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าแอร์เสีย <laughs> พัดลมก็เปิดไม่ได้นะฮะก็เลยต้องนะครับเปิดแบบปิดพัดลมก็จะร้อนนิดนึงนะครับนะเอาละนะครับนะก็เดี๋ยวเรื่องของการงานคือดาวพระอาทิตย์นะครับนะดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะนะครับนะแน่นอนครับตอนนี้ครับหนึ่งถึงสิบห้ายังคงอยู่ในราศีสิงห์นะครับกับบ้านตัวเองนะครับหลังจากที่ท่องเที่ยวเป็นเวลาหนึ่งปีนะครับสามร้อยหกสิบห้าวันกลับบ้านสักทีหนึ่งนะครับนะก็เลยส่งผลนะครับให้ชาวราศีพิจิกจะโดดเด่นในเรื่องงานประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะครับมีความมั่นใจในเรื่องของการงานมีความรับผิดชอบคนตกงานมีเกณฑ์ได้งานก็มีเกณฑ์นะครับที่จะประสบผลสำเร็จมีความมั่นคงนะอันนี้ยินดีด้วยนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับนะเอาแบบให้ปังปูริเยเลยนะครับได้ไพ่หมดเคราะห์ <laughs> อ้าวนะก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับก่อนหน้านั้นอาจจะมีปัญหาเรื้อรังนะครับเรื่องของการงานยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะต้องบอกว่าคุณได้ผ่านพ้นเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นไปแล้วก็ยินดีด้วยนะครับไพ่นี้แปลว่าไพ่พ้นเคราะห์นะครับนะคำว่าไพ่พ้นเคราะห์นั่นก็หมายความว่านะครับบรรยากาศหรือความตึงหรืออะไรก็สุดแท้แต่ที่มันเคยมีปัญหานะครับมันก็สะสางแล้วนะครับแน่นอนครับชาวราศีพิจิกหลายๆท่านนะครับเรื่องการงานเนี่ยเป็นเรื่องของความคาดหวังของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเกี่ยวเรื่องของความเจริญก้าวหน้าอะไรเงี้ยเราจะถูกกดดันมาพอสมควรนะครับนะแต่ณตอนนี้นะครับนะเสถียรและมั่นคงแล้วนะครับเรื่องอะไรที่เคยกังวลเรื่องอะไรที่เคยวิตกกังวลนะก็สามารถผ่านพ้นไปแล้วนะครับก็ยินดีด้วยนะครับนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับนะพ้นเคราะห์แล้วนะก็ดีทุกอย่างเลยตอนนี้เรื่องงานนะครับก็ยินดีด้วยนะครับนะเอาละนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากไม่น้อยนะครับนะหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับนะท่านใดถูกอกถูกใจนะครับขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมเกตุเก้าฮินดูทลอตสวัสดีครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ